ตำนานพระเครื่องยอดนิยม ขอนำเสนอ เปิดกรุพระเครื่องยอดนิยม ปี 2565 ตอนที่ 2พระผงของขวัญวัดปากน้ำ รุ่นแรก ปี 2493 พระผงของขวัญวัดปากน้ำ สร้างขึ้นเมื่อครั้งหลวงพ่อสดเป็นเจ้าอาวาสเพื่อมอบเป็นของขวัญ ให้กับผู้มีจิตศรัทธา สมทบทุนช่วยกันสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรม นับเป็นการบอกบุญรุ่นแรกๆและมอบพระให้เป็นที่ระลึก เลยเรียกกันว่า พระของขวัญ ซึ่งจัดสร้างเป็นพระเนื้อผง ประกอบด้วยวัตถุมงคลต่างๆมีตัวหลักเป็นผงปูน และเขียนผงเป็นยันวิเศษตามตำรับ เช่นผงมหาราช ผงอิทธิเจ ผงปัทมังเป็นต้น มีมวลสารอื่นๆอาทิ ดอกมะลิแห้ง ที่มีผู้นำไปบูชา เส้นพระเกศาของหลวงพ่อสดเอง พระผงของขวัญวัดปากน้ำรุ่นแรก สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2493 เป็นพระผงสีขาวนวล เนื้อองค์พระจะแห้งนุ่มนวล มีลักษณะเหมือนจะยุ่ย ไม่แกร่ง เมื่อถูกน้ำก็อาจจะละลายได้ง่าย พุทธลักษณะอยู่ในกรอบรูปสี่เหลี่ยม องค์พระประทับนั่งขัดสมาธิราบ ปางประทานพร ประทำพระหัตถ์ขวาเป็นมุสา เห็นพระดัชนีชัดเจน ประทับนั่งเหนือบัลลังก์บัวคว่ำบัวหงาย ภายใต้ซุ้มเรือนแก้ว มีเส้นรัศมีกระจายจากซุ้ม ในแนวขวาง สื่อถึงฉับพลันรังสี ด้านหลังมียันเป็นอักษรขอม อ่านได้ว่าธรรมขันธ์ พุทธคุณเป็นที่เลื่องลือทั้งด้านเมตตามหานิยม มหาลาภแขวคลาดคงกระพัน จนพูดกันติดปากว่า ถ้ามีพระวัดปากน้ำอยู่กับตัวแล้ว ในน้ำไม่ตาย บนบกไม่ตาย กลางอากาศไม่ตาย ลาภผลไม่ขาดมือ และมีค่าเท่ากับสมบัติพันล้าน หากมุ่งหวังสิ่งใด ก็ให้อธิษฐานเถิด จะเกิดสัมฤทธิ์ผลทุกประการ หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ พิมพ์หลังเตารีด ปี 2505 หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ พิมพ์หลังเตารีด ปี 2505 หลวงปู่ทวดรุ่นนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมพลทิคำพร ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ในการสร้าง โดยนำเคล้าโครงมาจากหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน รุ่นปีพ.ศ. 2497 แต่สร้างเป็นเนื้อโลหะ โดยพระองค์เจ้าเฉลิมพลทิคำพร ได้ทรงรับสั่งให้อาจารย์สวัสดิ์ หล่อพระหลวงปู่ทวดเนื้อโลหะ หลังเตารีดขึ้นมา3แบบ คือพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง และพิมพ์เล็ก และอีกส่วนหนึ่งเป็นพระปั๊ม ที่ด้านหลังจะมีตัวหนังสือ แบ่งออกเป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์มีตัวทอทหาร และพิมพ์ธรรมดา พิมพ์เล็ก พิมพ์มีตัวทอทหาร และพิมพ์ธรรมดา หลวงปู่ทวดหลังเตารีดนี้ เมื่อเวลาหล่อพระออกมาแล้ว พระพิมพ์ใหญ่บางส่วน หล่อออกมาไม่สวย ติดไม่เต็ม จึงได้มีการทำแม่พิมพ์ขึ้นใหม่ และนำพระองค์ที่ติดแม่พิมพ์ไม่เต็ม มาปั๊มซ้ำลงไปใหม่ จึงเกิดเป็นพระหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่ปั๊มซ้ำขึ้นมา และพระหลวงปู่ทวดพิมพ์กลางนั้น พระส่วนใหญ่ หล่อออกมาพระไม่ค่อยสวย จึงต้องนำมาทำแม่พิมพ์ใหม่ และปั๊มซ้ำเกือบทั้งหมด พระพิมพ์กลางจึงเป็นพระที่มีการปั๊มซ้ำเป็นส่วนมาก และมีพระพิมพ์กลางบางองค์ ที่ติดแม่พิมพ์ดีอยู่แล้ว แต่มีจำนวนน้อยที่ไม่ได้ปั๊มซ้ำ จึงเป็นที่มาที่เรียกว่า พระหลวงปู่ทวดหลังเตารีด พิมพ์กลางปั๊มซ้ำ ส่วนพระหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือนั้น เป็นพระที่ปั๊มทั้งหมดที่กรุงเทพ พระทั้งหมดเมื่อทำเสร็จ ก็ทยอยส่งไปให้พระอาจารย์ทิมปลูกเสกณวัดช้างให้ พระหลวงปู่ทวดรุ่นปีพ.ศ. 2505 นี้ เป็นพระเนื้อโลหะผสม บางองค์กระแสออกแดง บางองค์กระแสออกเหลือง ส่วนที่เป็นเนื้อเมฆพัดก็มีบ้างเป็นส่วนน้อย พิธีปลุกเสก จัดขึ้นเป็นพิธีใหญ่มากในยุคนั้น โดยก่อนปลุกเสก มีงานฉลองถึง3 วัน คือวันที่ 17 18 19 พฤษภาคม พ.ศ.
2505 หลังจากปลุกเสกเสร็จเรียบร้อย ในวันที่ 19 ตอนสายๆมีผู้ศรัทธาไปรอรับพระกันอย่างมืดฟ้ามัวดิน จนต้องแจกพระกันทางหน้าต่าง พระที่เข้าร่วมพิธีครั้งนั้น นอกจากพระหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังเตารีด พระหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือแล้ว ก็ยังมีพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นพินัยกรรม เหรียญรุ่นสี่ และพระเหนือว่านวัดเมืองยะลารุ่นแรก ปัจจุบันพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ พิมพ์หลังเตารีดเป็นที่นิยมสหาของผู้นิยมพระเครื่อง เพื่อไว้คุ้มครอง เพื่อเป็นสิริมงคล สนนราคาจึงสูงมาก เหรียญอาร์มพระพุทธโสธรรุ่นแรก ปี 2460 เหรียญอาร์มพระพุทธโสธรรุ่นแรก ปี 2460 เข้าใจว่าผู้สร้างคือ อาจารย์หลิน รักษาการเจ้าอาวาสเป็นผู้ดำริจัดสร้าง โดยมีคุณสิรินิพัฒน์ มัคคนายกวัดเป็นผู้ดำเนินงาน เพื่อมอบแก่พุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาคทรัพย์ ในการซ่อมแซมฐานชุกชีขององค์หลวงพ่อโสธร นับเป็นเหรียญพระพุทธที่แพงที่สุดในประเทศ และหายากเอามากๆได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคี เหรียญพระพุทธอีกด้วย เหรียญพระพุทธโสธรรุ่นแรก ปี 2460 จัดสร้างเป็นสองแบบคือ เหรียญรูปอาร์ม และเหรียญรูปเสมา มีด้วยกันสี่เนื้อคือ เนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อสำริด และเนื้อทองแดง ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปอาร์ม หูในตัว ข้างเลื่อย กว้างประมาณ 2.3 เซนติเมตร สูง 3 เซนติเมตร ด้านหน้ายกขอบสูง ตรงกลางเป็นรูปจำลองพระพุทธโสธร ประทับนั่งเหนืออาสนะ ระบุปีที่สร้างคือ พ.ศ. 2460 ด้านล่างอาสนะเป็นลายกระหนกหน้าสิงห์ ด้านข้างทั้งสอง มีอักษรไทยว่า พระพุทธโสธร เมืองฉะเชิงเทรา โดยมีตัวอุปิดหัวท้าย ด้านหลัง บนสุดเป็นตัวอุ ต่อมาเป็นอักขระขอมสี่บรรทัด อ่านว่า นะโมพุทธายะ อายุวันโน สุขัง พลัง แต่เนื่องจากมีการจัดสร้างจำนวนมาก จึงมีหลายแม่พิมพ์ ทั้งด้านหน้า และด้านหลัง แม่พิมพ์ด้านหน้า แบ่งเป็น3พิมพ์คือ พิมพ์สระอุติดชัด พิมพ์สระอุติดไม่ชัด และพิมพ์สระอุติดไม่ชัดมีเส้นแตก หรือเรียกกันว่า พิมพ์แตก ส่วนแม่พิมพ์ด้านหลังมี4พิมพ์ โดยให้สังเกตที่อักขระของบรรทัดสุดท้าย ที่อ่านว่า สุขัง พลัง คือพิมพ์ยันใหญ่ ตัวขัง มีลักษณะกลมมน หางไม่ชิด พิมพ์ยันกลาง ตัวขัง มีลักษณะแก่ปลายหางชิดติดกัน เป็นเส้นตรง พิมพ์ยันเล็ก ตัวขัง มีลักษณะแก่ปลายหางชิดติดกัน แต่ไม่เชื่อมต่อกับช่วงตัว และพิมพ์ยันเล็กบล็อกแตก จะเป็นพิมพ์ยันเล็ก ที่ตรงท้ายอักขระของบรรทัดสุดท้าย จะมีรอยขี้กลาก ส่วนในด้านพุทธคุณนั้น ครบครัน เป็นเลิศ ตามที่อธิษฐานขอพรทุกประการ โดยเฉพาะเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยนั้น ดีนักแล พระพิมพ์ทรงสัตว์พาหนะ หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระเกจิผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธามากรูปหนึ่ง ของเมืองกรุงเก่า วัตถุมงคลของท่าน ล้วนเป็นที่ลือเรื่อง ในด้านพุทธคุณเป็นเลิศ เป็นที่ปรากฏ และได้รับความนิยมสะสมอย่างกว้างขวาง จากพุทธศาสนิกชนทั่วทั้งประเทศ พระหลวงพ่อปาน มีหัวใจสำคัญอยู่ที่ ผงวิเศษสามสูตร ที่บรรจุในองค์พระ คือผงวิเศษหัวใจสัตว์ ผงวิเศษจากยันกรอบเพชร และผงวิเศษ5ประการ อันประกอบด้วย ผงอิทธิเจ ผงปัทมัง ผงมหาราช ผงตรีนิสิงเห และผงพระพุทธคุณ ทำให้มีพุทธคุณอเนกอนันต์ ใช้งานสารพัดอย่างเป็นเลิศ เรียกว่าเป็นกฤติยาคมแฝด ที่พระพิมพ์อื่นๆไม่มี พระหลวงพ่อปานเป็นพระเนื้อดินเผา ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า เจียนมุมทั้งสี่ด้าน เนื้อดินเป็นดินขุยปู และดินนวลตามทุ่งนา มีความละเอียดปานกลาง จึงมีเม็ดทรายเล็กๆปรากฏทั่วองค์พระ และบางส่วนจมอยู่ใต้ผิว กลายเป็นแง่มุมดันเหนือขององค์พระ ให้นูนเป็นตุ่มแหลมเล็กๆอยู่ทั่วองค์พระ ต้องใช้แว่นขยายส่องดู โดยเฉพาะพระที่ไม่ผ่านการใช้เลย จะสังเกตเห็นได้ชัด เรียกว่าร่องรอยสาก และเนื่องจากการเผานั้นใช้แกลบมาสุมไฟ ทำให้สภาพเนื้อขององค์พระ จะมีร่องรอยแกลบ สีขององค์พระ จะเป็นสีอิฐหรือสีหม้อใหม่ เหมือนพระเนื้อดินทั่วไป แต่ที่พบเห็นสีจะค่อนข้างซีดจนถึงออกเป็นสีชมพูอ่อนๆ เนื่องจากผ่านกาลเวลา และการใช้การสัมผัสมายาวนาน พุทธลักษณะขององค์พระ ด้านบน เป็นพระพุทธรูปประทับนั่ง แสดงปางสมาธิ อยู่เหนือฐานบัลลังก์ก็มี ฐานเขียงก็มี ฐานผสมก็มี ฐานรูปกีบบัว ทั้งบัวชั้นเดียว บัวสองชั้น บัวเม็ด หรือบัวตุ่มก็มี ส่วนด้านข้างพระประธานทั้งสองข้าง มีอักขระขอมตัวนูนข้างละสองตัวคือ มะอะอุอุ อันเป็นยอดพระคาถาหัวใจพระไตรปิฎกตรีเพชร ส่วนด้านล่างใต้ฐานองค์พระ จะเป็นรูปสัตว์พาหนะ6ชนิด อันได้แก่ ไก่ ครุฑ หนุมาน ปลา เม่น และนก อยู่ในลักษณะการแบกฐานองค์พระปฏิมา เหาะเหินขึ้นสู่เบื้องบน มีรอยอุดผงวิเศษ ซึ่งสภาพเดิมเป็นสีเขียวของซีเมนต์ ผสมกับสีขาวของผงวิเศษ งดงามมาก แต่ส่วนใหญ่ผู้ที่ได้พระ มักจะแคะเอาผงวิเศษออก เพื่อนำไปรักษาโรคบ้าง หรือตามแต่จะนำไปใช้ จึงหาที่คงสภาพเดิมๆได้ยากยิ่งในปัจจุบัน และนี่คือเรื่องราวทั้งหมด ที่เราได้นำมาเสนอในคลิปนี้ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม สวัสดีครับ